เรียกได้ว่าไม่รอดจริงๆ สำหรับศิลปินหนุ่มสุดฮอต แบมแบม กันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT เซเว่น ที่เคยบอกไว้ว่า สิ่งที่กลัวที่สุดหลังปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Wonderlink ก็คือการโดน member ในวงอย่าง GOT เซเว่น ล้อและแซวอย่างแน่นอน เพราะใน เอ็ม วี มีฉากที่ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดกันทั้งไทม์ไลน์ นั่นก็คือฉาก kiss scene กับนางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชา และสิ่งที่กลัวก็เกิดขึ้นจริง เริ่มต้นจากโพสต์ของแบมแบมบน X หรือ Twitter ที่ประกาศว่า แจ้งเพื่อให้ทราบ ผมจะไม่ยอมอ่านแชทกลุ่มของ GOT เซเว่น จนกว่าจะถึงปีหน้า ซึ่งหลังจากโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมง พี่ๆในวงก็รีบเข้ามาจัดการทันที โดยมาร์คต้วนเป็นคนแรกที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปจูบปาก ตามมาติดๆด้วยยองแจที่ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน เป็นการยืนยันว่าถึงแม้แบมแบมจะหนีไปจากแชทกลุ่ม แต่ก็ไม่รอดพ้นการโดนแซวในพื้นที่สาธารณะอย่าง X ไปได้ งานนี้ทำเอาเหล่าอากาเซ ซึ่งเป็นชื่อแฟนคลับของ GOT เซเว่น เข้ามาคอมเมนต์และร่วมลุ้นกันยกใหญ่ ว่านอกจากมาร์คและยองแจแล้ว ใครจะเป็น member คนต่อไปที่จะเข้ามาแซวแบมแบม เพราะเชื่อว่าทุกคนในวงต้องได้ดู เอ็ม วี นี้กันหมดแล้วแน่นอน